หน้าที่ของเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้งนั้น มีอยู่ 3 หน้าที่หลักๆครับ 1. เข้ารับฝึกอบรม 2. การตรวจรับมอบวัสดุอุปกรณ์ และทำการเก็บรักษาไว้ให้ดีที่สุด 3. จัดเตรียมบริเวณภายในที่เลือกตั้งครับ โดยการรับมอบวัสดุอุปกรณ์และการเก็บรักษานั้น จะต้องมีกปน.ไม่น้อยกว่า 3 คน และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทำหน้าที่ไปรับมอบวัสดุอุปกรณ์ จากผอ.กกต.ท้องถิ่น ซึ่งสิ่งที่ต้องรับมาเก็บรักษาก็คือ 1. บัตรเลือกตั้ง 2. แบบพิมพ์สำหรับใช้ในหน่วยเลือกตั้ง แบ่งเป็น แบบพิมพ์สำหรับกปน.ใช้ปฏิบัติงาน และแบบพิมพ์สำหรับปิดประกาศหน้าที่เลือกตั้ง 3. วัสดุอุปกรณ์ทั่วไปที่ต้องใช้ในหน่วยเลือกตั้ง ซึ่งการตรวจรับวัสดุอุปกรณ์สามารถทำได้โดย 1. ตรวจสอบบัตรเลือกตั้ง ตราประทับบนบัตรเลือกตั้ง และนับจำนวนบัตรเลือกตั้งให้ถูกต้องครบถ้วน 2. ตรวจสอบวัสดุอุปกรณ์อื่นให้ถูกต้องและครบถ้วนทุกชิ้น 3. ลงลายมือชื่อผู้มอบและกปน.ผู้รับมอบอย่างชัดเจน 4. นำบัตรเลือกตั้งทั้งหมดใส่ลงไปในหีบเลือกตั้งและปิดหีบบัตรเลือกตั้ง โดยใช้สายรัดหรืออุปกรณ์อื่นๆแทนสายรัด แล้วให้กปน.ผู้รับมอบลงลายมือชื่อที่สายรัด 5. ปิดเทปกาวรอยต่อรอบหีบบัตรเลือกตั้งแล้วให้กปน.ผู้รับมอบทุกคน ลงลายมือชื่อคล่อมรอยต่อระหว่างเทปกาวและหีบบัตรเลือกตั้ง หลังจากนั้นปิดช่องใส่บัตรเลือกตั้งด้วยแบบสถ/ผถ 5/1 ส่วนกรณีหีบบัตรเลือกตั้งพลาสติกไม่ต้องปิดเทปกาวรอยต่อรอบหีบบัตรนะครับ 6. สำหรับบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือสถ/ผถ 1/5 แบบพิมพ์และอุปกรณ์อื่นๆให้นำใส่ถุงพลาสติกใส่แยกไว้ต่างหากไม่ต้องนำไปใส่ในหีบบัตรเลือกตั้งนะครับ เมื่อทำครบตามขั้นตอนการตรวจรับวัสดุอุปกรณ์แล้วให้กปน.และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนำวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดไปเก็บรักษาไว้ในที่ปลอดภัยครับ ในกรณีที่มีการเลือกตั้ง2ประเภทในวันเดียวกัน เช่น มีการเลือกนายกและสมาชิก ซึ่งจะได้รับหีบ2ใบด้วยกัน จะมีหีบใบหนึ่งที่ใส่บัตรเลือกตั้งที่ตรวจสอบแล้ว และจะถูกเก็บอยู่ในหีบ โดยมีการใส่สายรัดเป็นที่เรียบร้อย ส่วนหีบอีกใบจะว่างอยู่ สามารถนำถุงวัสดุอุปกรณ์ใส่ในหีบนี้ได้ โดยไม่มีการใส่สายรัด เพราะหากนำสายรัดไปใช้กับหีบที่ไม่มีบัตรเลือกตั้ง จะทำให้เกิดปัญหาสายรัดไม่พอใช้งานตามมาได้ เมื่อตรวจรับวัสดุอุปกรณ์ และเก็บรักษาไว้ในที่ปลอดภัยแล้ว จากนี้จะเป็นเรื่องของการจัดเตรียมที่เลือกตั้งนะครับ ในขั้นตอนของการจัดเตรียมที่เลือกตั้งนั้น กปน.สามารถดำเนินการตามความเหมาะสมของแต่ละสถานที่ได้โดย 1. จัดสถานที่ตามตัวอย่างแผนผังที่เลือกตั้ง 2. กรณีใช้เต็นท์หรืออาคารเปิดโล่งเป็นที่เลือกตั้ง ด้านหลังของคูหาออกเสียงลงคะแนน จะต้องมีฉาก ป้าย หรือวัสดุทึบแสง สูงไม่น้อยกว่า 1.5 เมตร กั้นไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่น มองเห็นการลงคะแนนได้ รวมทั้งให้เตรียมความพร้อม ไฟฟ้า แสงสว่าง ไว้ในการนับคะแนนด้วยนะครับ 3. ตรวจสอบคำสั่งและประกาศที่ปิดไว้ที่ป้ายปิดประกาศหน้าที่เลือกตั้ง ว่ามีอยู่ครบหรือไม่ ถ้าขาดหายไปหรือชำรุดเสียหายให้จัดเตรียมชุดสำรองไว้ ปิดประกาศในเช้าของวันเลือกตั้ง 4. ใช้แนวกั้นแถบพลาสติก หรือเชือกขึง แสดงขอบเขตที่เลือกตั้ง และบริเวณโดยรอบที่เลือกตั้ง เพื่อให้มีแนวเขตที่ชัดเจน สะดวกต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน และการลงคะแนนเลือกตั้งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการเลือกตั้ง เพื่อให้พร้อมที่สุดสำหรับวันสำคัญ นั่นก็คือวันเลือกตั้งในวันรุ่งขึ้นนั่นเองครับ